ใครที่กำลังดวงตกนะครับ รู้สึกว่าชีวิตกำลังแบบโหติดขัดไปหมดอึดอัดนะครับ หมดหนทางมืดมนนะครับ รู้สึกไม่อยากมีชีวิตอยู่ต่อนะครับ ต้องฟังคลิปนี้เลยนะครับ ผมมีวิธีและการแนะนำในการฟื้นดวงชะตาแบบเร็วๆให้นะครับ ตามหลักวิชาการพยากรณ์เนาะและเป็นทางวิทยาศาสตร์ด้วยนะครับ ไม่ใช่เป็นเรื่องลี้ลับเรื่องงมงายแต่อย่างใดนะครับ ใครที่กำลังเจออยู่ต้องฟังคลิปนี้เลยนะครับ มีให้ทั้งหมด 3 วิธีนะครับว่าถ้าเจอสถานการณ์อย่างนี้อยู่ควรทำอย่างไรนะครับ วิธีที่1นะครับนั่นก็คือให้ลองแช่น้ำเกลือดูนะครับ ถ้าที่บ้านใครนะมีอ่างน้ำนะครับ หรือถ้าไม่มีอ่างน้ำเนาะก็ใช้ถังน้ำนี่แหละใส่น้ำนะครับ แล้วก็ใช้เกลือนะครับ เขาจะนิยมใช้ดอกเกลือนะหรือเกลือทะเลก็ได้นะครับ ใส่ลงไปถ้าเป็นอ่างน้ำนะครับ ให้ใส่ไปสัก1กิโลนะแล้วก็ละลายนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นแค่ถังนะครับ น้ำประมาณครึ่งถังอย่างนี้เนาะก็ใส่สัก2กำมือ2อุ้งมือนะครับ แล้วก็ละลายและเราลงไปแช่เนาะถ้าเป็นถังก็คือให้ตักราดที่หัวเลยจนกว่าน้ำจะหมดนั่นเองนะครับ ส่วนใครที่เป็นอ่างน้ำมีที่บ้านเนาะละลายเกลือแล้วลงไปแช่สัก15 นาที แล้วก็เอาหัวจุ่มเนาะแล้วก็เทน้ำทิ้งเปิดน้ำทิ้งไปนะครับหลังจากนั้นก็อาบน้ำล้างตัวให้สะอาดนะครับ วิธีนี้เป็นวิธีทางหลักวิทยาศาสตร์ด้วย แล้วก็เป็นหลักที่ซินแสใช้ในการล้างสิ่งไม่ดีออกไปจากตัวนะครับ ด้วยเนื่องจากว่าเกลือมันมีประจุที่เป็นประจุลบเยอะเนาะจะช่วยดูดซับพลังงานร้ายๆที่เป็นประจุบวกนะรวมถึงสารต้านอนุมูลอิสระสารร้ายๆต่างๆเนี่ยออกไปจากตัวนะก็จะเป็นหนึ่งวิธีในการเคลียร์นะครับ เวลาดวงตกให้ลองเคลียร์แบบนี้ดูก่อนสามารถทำได้ ซึ่งผมใช้ประจำเวลาที่ไปดูฮวงจุ้ยเนาะหรือว่าไปช่วยคนเนาะแล้วบางทีเรารู้สึกว่ามันมีสิ่งไม่ดีอะไรบางอย่างมันติดตัวกลับมา ก็จะใช้วิธีนี้นั่นเองนะครับ2นะครับหลังจากที่ทำแบบนี้แล้วแนะนำให้ทำแล้วนะครับ เราทำวิธีที่2ต่อเลย นั่นก็คือถ้าเป็นไปได้ให้ลองเปลี่ยนที่อยู่ดู เวลาที่เราดวงตกจัดๆเนาะชีวิตมืดมนหนทางนะครับ ไม่รู้จะไปทางไหนพึ่งใครคิดอะไรไม่ออกเลยนะครับ มีแต่เรื่องแย่ๆเข้ามาซ้ำแล้วซ้ำเล่าลองเปลี่ยนที่อยู่ดูถ้าทำได้ ยกตัวอย่างเช่น อาจจะไปเช่าคอนโดเล็กๆอยู่สักเดือนหนึ่งนะโรงแรมอยู่สักอาทิตย์2อาทิตย์นะครับ พยายามเลือกที่ที่สวย เลือกที่ที่ดี เลือกที่ที่อลังการนะครับ การเปลี่ยนที่อยู่เนี่ยนอกจากจะเป็นการเปลี่ยนพลังงานทางด้านฮวงจุ้ยแล้วเนาะยังเป็นการเปลี่ยนพลังงานทางด้านจิตวิทยาด้วยนะครับ เราจะสังเกตว่าคนที่ประสบความสำเร็จนะหลายๆคนเขาจะใช้วิธีการย้ายตัวเองไปอยู่ในที่ที่มันดี เนาะอยู่ในที่ที่มันเจริญหูเจริญตาเจริญใจนะครับ มีคนคอยดูแลนะครับ อะไรลักษณะนี้ก็จะช่วยทำให้สมองปลอดโปร่งง่ายขึ้น พร้อมเผชิญหน้ากับปัญหานะครับ พร้อมที่จะคิดสิ่งต่างๆ ก้าวหน้าได้อย่างง่ายขึ้นนั่นเองเนาะ ดังนั้นมันเป็นการช่วยทั้งเชิงฮวงจุ้ยและก็เชิงจิตวิทยาเลยนะครับ ดังนั้นให้ลองดูว่าถ้าเจอเรื่องร้ายๆเปลี่ยนที่อยู่เสียเลยสักพักหนึ่งอาทิตย์2อาทิตย์หรือ1เดือนช่วยได้เยอะนะครับ และข้อที่ 3 อันนี้ก็สามารถช่วยได้สำหรับบางคนที่บอกว่าไม่สามารถเปลี่ยนที่อยู่ได้นะครับลองใช้ข้อที่ 3 นี้เพิ่มเข้าไปนั่นก็คือให้ลองฝึกหายใจดูนั่นเองนะครับหรือจะนั่งสมาธิฝึกสติปัฏฐานก็ได้เนาะหลังจากที่เราแช่น้ำเกลือแล้วเนาะมันเป็นการเคลียร์พลังงานและไหลออกแล้วนะครับก็ให้เราฝึกหายใจเอาพลังงานดีๆเข้าตัวเพิ่มเข้าไปนั่นเองนะหรือเราจะใช้วิธีหาฤกษ์ดีๆก็ได้นะไปขอฤกษ์ดีๆกับซินแสนะครับเอาฤกษ์ดีๆนั้นมากระตุ้นโชคด้วยการเริ่มนั่งสมาธิฝึกหายใจในฤกษ์ในเวลานั้นก็จะช่วยเป็นการอัดประจุอัดพลังงานดีๆเข้าตัวนะครับการฝึกหายใจจะช่วยทำให้ร่างกายของเรานั้นนะหลังจากที่เคลียร์เรื่องร้ายๆแล้วเนี่ยก็จะได้ส่งออกซิเจนนะให้วิ่งไปตามเลือดตามสมองตามร่างกายเอาออกซิเจนดีๆเข้าตัวเพื่อให้ refresh นะเหมือนทำการ reset นะครับให้ดวงชะตาชีวิตเราฟื้นขึ้นใหม่ได้นั่นเองนะครับนี่ก็เป็น 3 วิธีเนาะฟื้นดวงชะตาเร็วที่สุดได้ผลดีที่สุดเป็นวิทยาศาสตร์มากที่สุดด้วยเนาะและก็ได้รับการพิสูจน์มาแล้วนะครับว่าได้ผลดีใครกำลังเจออยู่ให้ลองทำแล้วถ้าได้ผลแล้วนะครับพิมพ์คอมเมนต์ลงมาพูดคุยลงมาบอกกันหน่อยว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับก็ยินดีเอาวิธีไปใช้ได้เลยเพื่อให้ชีวิตของเราดีขึ้นครับ